ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล หรือพิธีกรรมต่างๆท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยแล้วก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมทั่วโลกนะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ท่านอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของพระเก่าพระกุหรือเรื่องของพิธีกรรมหรือเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังนะท่านพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระ เข้าไปดูใน YouTube และในแฟนเพจนะฮะท่านก็จะทราบเรื่องราวต่างๆเลยนะฮะครับวันนี้เราจะนำทุกท่านไป รู้เรื่องราวของยันนะพยัญสำเร็จชนะตลอดกาลครับที่จะสร้างโดยพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะครับก็ได้ประกอบพิธีที่วัดโสธรครับก็โดยมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตนะฮะครับเราจะให้ท่านไปดูนะฮะความหมายของยันนะฮะครับสำเร็จชนะตลอดกาลครับอันนี้นะฮะสำเร็จชนะตลอดกาลนะฮะครับก็ยันนะฮะ ก็จะมีความหมายข้างบนก็คือหลวงพ่อทองคำ ครับหลวงพ่อทองคำก็เป็นพระพุทธรูปที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่วัดเตมิตรวิทยารามและเป็นพระทองคำองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะอีกองค์ก็คือหลวงพ่อโสธรนะฮะถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วยัน ตัวบนก็คือเป็นพระลักษณ์หน้าทองเรื่องราวของความขลังความศักดิ์สิทธิ์แล้วตรงกลางก็คือพระพิฆเนศเทพที่กระจัดปัดเป่าอุปสรรคใดๆทั้งปวงแล้วก็จะประทานความสำเร็จลงมาก็คือเป็นพญาราหูที่จะกลืนกินเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มารายหายสิ้นแล้วลงมาด้านซ้ายมือนะฮะเป็นยันพระอาทิตย์ผู้เป็นใหญ่จักรวาลในเรื่องของกลางวันเรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานลงมาด้านซ้ายมือนะฮะก็คือยันพระจันทร์คือยันพระจันทร์ก็คือเป็น ผู้ที่เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางคืนเรื่องของความสวยความงามความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสมบูรณ์ความสมบูรณ์แล้วรอบๆก็คือเป็นยันเขาเรียกว่าชินบัญชรนะเป็นคาถามหาราชเป็นคาถาที่เป็นมหามงคลนะฮะครับเราจะพูดถึงเรื่องยันครับยัน ธงชัยสัตตโพชฌงค์นะฮะครับที่ท่านดูในจอนะฮะธงชัยสัตตโพชฌงค์นะฮะ เรือและธงชัยอัฐทิศนะอานุภาพคุ้มครองชะตาให้มีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวงเด่นในเรื่องของทำให้เจริญด้วยยศแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ยันโสรสมงคลนะฮะครับถือว่าเป็นยันอวิเศษสุดสำหรับยันทั้งปวงยันนี้ประกอบด้วยเลขสามชั้นชั้นนอกลงด้วยเลขสิบหกรอบกลางลงด้วยเลขสิบสองแล้วก็ตัวยันสูตรตีระสิงเหรอบในด้วยเลขหกตัว ลงด้วยสูตรจตุโรนะฮะครับแล้วก็ทำการลงขระเพื่อล้อมยันทั้งสี่ด้านด้วยบารมีสามสิบทัศมีพุทธคุณแก้คุณไสยต่างๆป้องกันภัยอันตรายซึ่งจะสร้างพระต่างๆจะปรากฏยันนี้อยู่ตลอด ยันข่ายเพชรพระพุทธเจ้าป้องกันพันอันตรายร้อยแปดมีอเนกประสงค์นานาประการเวลาเดินทางเข้าป่ารอนแรม หรือว่ากันศัตรูผีป่าสัตว์ร้ายต่างๆไม่กล้าทำร้าย ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักและยันเกาะเพชรสุดยอดแห่งพุทธานุภาพจากตำราของพระร่วงได้คัดมาส่วนหนึ่งนะ ธงชธงมหาพิชัยสงครามเป็นศาสตร์ที่มีอำนาจสูงสุดในด้านของส่งส่งเสริมดวงชะตาบารมีเสริมสิริมงคลรวมทั้งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มีโชคลาภและก็ยังสามารถป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงมีอานุภาพมากด้วยพุทธคุณค้ำจุนดวงเสริมบารมีเสริมการงานการเงินมียันเกาะเพชรหนุนดวงจะ มิตกอับแล้วก็มียากจนแล้วก็จะไม่มีภัยใดๆมาป้องมาค้ำกำกายได้นะฮะอีกทั้งยังป้องกันภัยอันตรายรอบด้านอีกนะฮะยันจักรพรรดินะฮะผู้ใดมี ผู้นั้นถ้าจะปรารถนาราบยศให้ลงมหายันนี้ใส่ในแผ่นหินก็ได้แผ่นทองคำก็ได้หรือแผ่นทองแดงแผ่นเงินหรือแผ่นตะกั่วก็ได้เอาแช่น้ำบูชาไว้นะฮะครับสำหรับท่านที่ไม่มีตรงนี้ท่านก็มีผ้ายันต์สำเร็จชนะตลอดกาลครับก็รวมของมหายันต่างๆนะฮะครับเมื่อท่านแช่ลงในขันสำริดยิ่งดีนะเอาน้ำนั้นกินบ้างใส่ศีรษะบ้างลูบหน้าบ้างบำบัดโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายและมีอายุยืนยาวนานบังเกิดราบผลแต่พึงปรารถนาอธิษฐานเอาเถิดจะสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการถ้าจะให้มีตบะเดชะให้เอายันนี้ทำเป็นตะกรุดผูกเอวหรือ ให้รูดตะกรุดไว้ด้านหน้าใครเห็นใครกลัวใครเห็นใครรักนะฮะครับคนที่คิดไม่ดีคิดร้ายก็จะกลัวคนที่ไม่มีอะไรก็จะคิดรักเราช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือตลอดไปเลยนะครับถ้าเล่นการพนันให้รูดตะกรุดนี้ไว้ข้างหน้าอธิษฐานว่าจะเอาเท่าไหร่ก็พึงเอาเท่านั้นถ้าพึงตั้ง มั่นอยู่ในความสัตย์ได้ดังปรารถนาไม่แพ้ต่อการพนันอันนี้เราไม่แนะนำให้ท่านเล่นการพนันนะฮะครับอันหนึ่งถ้าจะให้คนมาเกี่ยวข้าวในนาเราหรือทำการค้าขายให้สินค้าได้ขายคล่องให้เอามหายันนี้ลงใส่ผ้าขาวแล้วทำธงปักไว้ ไว้นะลมพัดไปทางไหนผู้คนก็จะหลั่งไหลมาทางทิศนั้นหรือจะ ทำเป็นตะกรุดแช่น้ำมนต์เอาน้ำมนต์ประพรมสินค้า ซื้อง่ายขายคล่องแม้กระทั่งว่าผีที่อยู่ที่อยู่ให้เอาน้ำมนต์นี้ประพรมผีก็จะหนีออกไปสิ้นถ้าประจัน ไปเรียกว่าเจอพบศัตรูนะให้ลงหมายันนี้ทำเป็นธงใส่ผืนผ้าขาวและอธิษฐานยกธงโบกขึ้นไปทางทิศไหนศัตรูก็แตกพ่ายไปทางธงนี้ ธงนี้เอาบูชาไว้บ้านเรือนใดนะบ้านเรือนใดนะฮะกันเสนียดจังไรกันฟ้าผ่าฟ้าแลบกันเรียกว่าป้องกันไฟได้ดีนะฮะถ้าจะกันโจรผู้ร้ายให้ทำอันตรายไม่ให้ทำอันตรายจากตัวเรานะฮะให้เอากรวดเอาทรายมา ทำน้ำมนต์แช่ตะกรุดนี้ประพรม กรวดทรายเข้า แล้วเอากรวดทรายนั้นหว่านนะ รอบบริเวณบ้านอธิษฐานบารมีพุทธคุณ พระธรรมคุณสังฆคุณเทวคุณนะฮะก็จะช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายบรรดาคนที่คิดร้ายต่อเราก็จะมาเหยียบกรวดทรายที่เราหว่านไว้ก็จะต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานาอุปเทมหายันมีมากมายเหลือจากคณนับใช้ในทางใดประการและนี้ยันรอบๆคือความหมายของชินบัญชรในความหมายว่าชินบัญชรแปลว่าเกงหรือเกาะป้องกันภัย นะฮะของพุทธเจ้าคำว่าชินก็หมายถึงพุทธเจ้าบัญชรก็คือเกงหรือเกาะตรงที่เนื้อหาในคาถาชินบัญชรเป็นการอัญเชิญพุทธเจ้าจำนวนยี่สิบแปดพระองค์เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้านามว่า ตันหะตันหะ ตันหะกรนะฮะเป็นต้นนะฮะลงมาสถิตในทุกอนูของร่างกายเพื่อให้การเสริมให้ตนมีพลังมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพยิ่งใหญ่ดังนั้นจะอัญเชิญพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวนแปดสิบองค์ซึ่งเป็นผู้ที่มีบารมีที่ยิ่งนักอีกทั้งได้อาราธนาพระสูตรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพในด้านต่างๆมาสถิต ใน เขาเรียกว่าในทุกส่วนของร่างกายจนรวมกันเป็นกำแพงแก้วคุ้มกันตั้งแต่กระหม่อมลงมา ล้อมรอบตัวของผู้สวดคาถาชินบัญชรนะฮะ จนกระทั่งอันตรายต่างๆก็ไม่สามารถที่จะหาช่องโหว่เข้าไปแทรกเข้าได้อานุภาพของคาถาชินบัญชรพระคาถาชินบัญชรนี้มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มากหากผู้ใดสวดหรือภาวนาคาถาชินบัญชรอยู่ประจำไม่ว่าจะกินจะเดินจะนั่งจะนอนหรือภาวนาคาถาแม้นยามอาบน้ำแปรงฟันหรือกระทั่งตอนทำงานก็จะเสริม ช่วยส่งเสริมให้เกิดความเป็นสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลศัตรูหมู่มารก็ไม่กล้ำกลายนะฮะเดินทางไปไหนก็มีแต่เมตตามหานิยมมีลาภผลพลทวีขจัดภัยพูดผีปีศาจตลอดจนคุณไสยต่างๆหากสวดคาถาชินบัญชรนี้ขณะทำน้ำมนต์เกิดวิกลจริตแก้สับเขาเรียกว่าแก้คนวิกลจริตแก้สัพพโรคได้หายสิ้น นับว่าเป็นอีกอีกหนึ่งคาถาที่มีอานุภาพแต่จะปรารถนาดังคำโบราณที่ว่าฝอย ท่วมหลังช้างเมื่อท่านเดินทางไปไหนให้สวดสิบจบและอธิษฐานก็จะสำเร็จสมความปรารถนาครับนี่คือยันที่อยู่ในผ้ายันสำเร็จชนะตลอดกาลนะฮะซึ่งจัดสร้างโดยพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะวัดไตรมิตรนะฮะเพื่อหาเงินรายได้จัดสร้างตึกอาคารอาพาธสงฆ์ที่โรงพยาบาลพนมสารคามโดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์นะฮะวัดวัดไตรมิตรนะฮะ ท่านเป็นประธานการสร้างตึกอาพาธสงฆ์ที่โรงพยาบาลพนมสารคามครับตอนนี้สีเหลืองเนี่ยเป็นสีของพระจันทร์ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล เวลากลางคืน เรื่องของความสุขความสบายนะฮะครับความอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะครับท่านก็บูชาสีเหลืองครับผืนเล็กนี่หนึ่งร้อยบาทผืนใหญ่นี่สองร้อยบาทก็โทรศัพท์สอบถามหรือท่านจะไปบูชาที่ห้องพระห้องวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณธงชัยที่วัดเตมิตรก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับนี่คือสีเหลืองนะฮะครับก็มีอานุภาพแล้วสีขาวผู้เป็นประธานเป็นใหญ่ใน เขาเรียกว่าเทวดานพเคราะห์หรือใน เรียกว่าในเทวดาประจำวันเกิดทั้งหมดเลยนะฮะเรื่องของมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีบารมีนะฮะเขาบอกว่าพระเกศครับให้บูชาสีขาวผืนเล็กหนึ่งร้อยผืนใหญ่สองร้อยนะฮะครับก็ไปบูชาได้เลยครับก็ได้ทำได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นสีเขียวนะฮะครับแต่เขียวที่นี้มันจะออกแบบสีตองอ่อนนะฮะเป็นเขียวปีกแมงทับนะฮะ ครับก็เขียวเกี่ยวทรัพย์ ครับจะเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างความมั่งคั่งความสมบูรณ์เรื่องของความสุขความสบายนะฮะเข้ามาสู่ตัวเรานะฮะผืนเล็กหนึ่งร้อยบาทผืนใหญ่สองร้อยบาทก็ไปบูชาที่ห้องวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณธงชัยที่วัดเตมิตรแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะฮะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นี้จัดส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะฮะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินเขียวเกี่ยวทรัพย์น้ำเงินรับทรัพย์นะฮะเป็นสีมหาราชเป็นสีมหาอำนาจนะฮะครับก็ เรียกว่ามีเขียวเกี่ยวทรัพย์ต้องมีน้ำเงินเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวรับทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะรับความมั่งคั่งรับความสมบูรณ์รับยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะฮะครับผ้ายันต์สำเร็จชนะตลอดกาลครับก็เป็นวลีที่ท่านเจ้าคุณธงชัยพระพรหมมังคลาจารย์วัดเตมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนะฮะท่านได้ผูกยันตัวนี้ไว้เพื่อที่จะให้ศิษยานุศิษย์และประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นำไปบูชาพกพาราธนาติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองครอบครัวและคนที่ใกล้ชิดนะฮะผืนเล็กหนึ่งร้อยบาทผืนใหญ่สองร้อยบาทนะฮะผ้ายันต์ทั้งหมดจะมีโค้ดและหมายเลขประจำยันเลยนะฮะได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกภายในวิหารหลวงนะฮะหลวงพ่อโสธรโดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์ เจ้าวาดวัดเตมิตรกรรมการมหาเถระสมาคมแล้วก็เป็นเจ้าณหนตะวันออกท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยแล้วก็พระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะท่านก็เป็นประธานนั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะและพระเทพสิทธิยานรังสีเจ้าวาดวัดโสธรท่านเป็นประธานดับเทียนชัยก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะที่นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังแห่งยุคเลยนะฮะนี่คือสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็จะมาสีแดง สีแดงก็คือเป็นสีของพระอาทิตย์ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางวันนะฮะครับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์นะฮะครับก็คือพระอาทิตย์นะฮะครับก็นี่คือเรื่องราวของผ้ายันต์สำเร็จชนะตลอดกาลนะฮะครับนี่คือผืนใหญ่เป็นธงนะฮะก็จะมีพญาราหูนี้ล้อมรอบราหูก็จะช่วยดูแลปกป้องคุ้มครอง ราหูก็จะกลืนกินเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะฮะครับผมไม่ทราบว่าผืนใหญ่เนี่ยที่เป็นธงเนี่ย ไม่ทราบว่าทางวัดหมดหรือยังครับโทรศัพท์สอบถามไปเลยนะฮะจำนวนการสร้างไม่เยอะนะฮะครับนี่คือสีเหลืองเป็นธงผืนใหญ่ครับก็จะมีราหูล้อมทั้งสี่ทิศนะฮะครับราหูก็จะกลืนกินเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะฮะครับก็นี่คือสีเขียวเกี่ยวทรัพย์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับบูชาแล้วเงินรายได้ครับท่านก็จะนำเอาไปสร้างอาตึกอาพาธสงฆ์ที่โรงพยาบาลพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราโดยสมเด็จพระพุทธจารย์ที่เป็นประธานนะฮะแล้วก็พระพรหมมังคลาจารย์ก็จัดสร้างครับเราจะให้ไปดูผ้ายันต์ผืนจริงๆเลยนะฮะครับผ้ายันต์ผืนจริงๆนะฮะเล็กหนึ่งร้อยบาทใหญ่สองร้อยบาทนะฮะครับก็เรียนเชิญนะฮะครับเรียนเชิญ ครับเรียนเชิญนะฮะครับท่านไปบูชาได้นะฮะครับที่วัดเตมิตรแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่นะฮะครับที่เราขึ้นอยู่เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่นะฮะ ครับก็ท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้เดี๋ยวเราจะให้ดูเต็มเต็มผืนเลยนะครับเต็มเต็มผืนเต็มเต็มผืนเลยนะฮะครับก็เต็มเต็มผืนนะฮะครับก็นี่คือผ้ายันต์สีแดงนะฮะครับสีแดง ครับสีแดงก็คือเรื่องราวของ วันอาทิตย์หรือว่าพระอาทิตย์ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางวันนะฮะขับเรื่องของเดชอายุเรื่องของความมั่งคั่งความสมบูรณ์เรื่องของบารมีขับเรื่องของอ่าเรียกว่ามีวลีเด็ดอยู่คำหนึ่งเขาว่าจะยากดีมีจนเขาบอกต้องแดงไว้ก่อนเราจะให้ไปดูสีอื่นนะฮะครับสีอื่นนะฮะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสีเขียวเกี่ยวทรัพย์นะฮะเป็นวลีเด็ดที่แม่ชีบุญเรือนท่านได้พูดไว้เขียวเกี่ยวทรัพย์น้ำเหมือนรับทรัพย์มีแล้วจะเกี่ยวเอาสิ่งที่เป็นมงคลทุกอย่างความมั่งคั่งความสมบูรณ์นะฮะครับก็ความอยู่เย็นเป็นสุขเข้ามาสู่ตัวเราแล้วจะไปดูสีอื่นอีกฮะครับเป็นผ้ายันต์ผืนจริงๆเลยนะสีอื่นอันนี้ก็คือเป็นสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีของพระจันทร์นะผู้เป็นใหญ่จักรวาล เวลากลางคืนนะฮะเวลากลางคืนนะฮะเรื่องของความสุขความสบายความมั่งคั่งความร่ำรวยนะฮะครับก็บูชาสีเหลืองผืนเล็กหนึ่งร้อยบาทผืนใหญ่สองร้อยบาทบูชาได้ที่ห้องวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะวัดเตมิตรวิทยารามกรุงเทพหรือโทรศัพท์สอบถามเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่ด้านหน้าครับไปดูสีอื่นนะฮะครับสีขาวเป็นสีของพระเกศมีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอำนาจนะฮะเป็นประธานของนพเคราะห์ทั้งหมดคือพระเกศนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปบูชาได้และไปดูสีอื่นนะฮะครับเป็นสีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินนี่เขาบอกว่ารับทรัพย์มีเขียวแล้วครับก็เกี่ยวทรัพย์น้ำเงินก็คือรับทรัพย์เดี๋ยวเราให้ดูเต็มๆนะฮะเต็มๆเต็มๆของยันนะฮะครับเต็มๆของผ้ายันต์เลยนะฮะครับก็เป็นผ้ายันต์ที่ผมได้บรรยายไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะครับเป็นผ้ายันต์สำเร็จชนะตลอดกาลนะฮะครับนี่คือสีแดงนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปบูชาได้ผืนเล็กหนึ่งร้อยบาทผืนใหญ่สองร้อยบาทนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน ไปบูชาได้ที่ ห้องวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณธงชัยวัดเตมิตรและที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ด้านหน้านะฮะได้ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกภายในวิหารหลวงของวัดโสธรโดยสมเด็จพระ สมเด็จพระพุทธจารย์ครับท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยแล้วก็ท่านเจ้าวาดวัดโสธรก็คือพระเทพสิทธิยานรังสีนะฮะครับท่านเป็นประธานดับเทียนชัยแล้วก็พระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ยท่านเป็นประธานนั่งปกและจะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังนะฮะแห่งยุคมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะเงินรายได้นี้นำเอาไปสร้างอาคารอาพาธสงฆ์ที่โรงพยาบาลพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทราครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธากันได้เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าผืนใหญ่สองร้อยบาทผืนเล็กหนึ่งร้อยบาทผ้ายันต์ทั้งหมดต้องย้ำตรงนี้นะฮะมีหมายเลขแล้วก็มีโค้ดทุกผืนเลยนะฮะท่านอาจจะโชคดีนะฮะมีคนงวดที่ผ่านมามีคนได้นำเอาผ้ายันต์แล้วก็ไปซื้อเลขท้ายหรือเลขตรงไหนนะก็แล้วแต่โชคใครโชคมันอาจจะเป็นเลขข้างหน้าเลขตรงกลางเลขท้ายนะฮะก็ถูกหวยก็ยังมาทำบุญแล้วมาบูชาผ้ายันต์ต่อนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะนำเรื่องราว ต่างๆนะฮะมาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ